นี่มันยอดมันยอดนี่มันยอดนี่
เอิร์ธเผาภาพเดียวเลย
เอิร์ธเอิร์ธถ่ายทุกรอบเลยภาพเดียว
เฮ้ยขอภาพเดียว
รอบที่แล้วมันไม่ได้ถ่ายคอมไปอยู่ร้าน
นั่นแหละ
เดี๋ยวได้พูดตลอดเลยวะ
พี่เบียร์ไปฟาร์มไหม
นะ
ไม่
ไปเล่นซุปเปอร์พีโป้ดีกว่า
เวทอะ
อ่าไปเล่นโซ่ที่เขาดีกว่า
โอเคโอเคผมไปฟาร์มคนเดียวก็ได้ไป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 
พี่พี่ฟาร์มตั้งนานแล้วตอนตอนที่ไม่อยู่พี่ฟาร์มอยู่ตลอดเลย
ผมไปเวทแล้วกัน
เอาพูดตรงนะกับฟาร์มแม่งทุกวันอ่ะที่เขาเล่นกันอ่ะทุกวันกันอ่ะ
ก็กูไม่ว่างไง ก็ตอนนั้นกูสอบมาตรฐานวิชาชีพ
กูก็ไม่ว่างเหมือนกัน
ไม่ต้องเสียงลง
นะ
กูว่าเห็นมันก็ไม่ว่างทุกวันเลยนะคือแบบอยู่กันอยู่ตีสองทุกวันเลย ไม่ว่างทุกวัน
ก็
เป็นมักงอนกันประจำเห็นไหม
กูทำงานกูสอบกูติวไอ้เหี้ย
อะไรนะก่อน
กัน
มุมนี้ใช่ไหมพี่
อืมเนี่ย
พูดตรงนะสอบไม่สอบไม่ไม่ต่างอ่ะชีวิตมึงไม่ได้
ไม่ไม่มึงโคตรบุ๋มเลยว่ะกูแม่งไม่ได้ยิน
เอาตรงนะ
โอเคโอเคได้เลย
ห้องลงไปลง
เอาไม้บนหัวใช่ไหม
ลงไปห้องเฝ้าเฝ้าอินไป
ข้างล่างแล้วพี่
ทะเลาะกันสองคนอ่ะ
ผมก็บุ่ม
เออ
ผมก็ทำไง
ลงมาทะเลาะสองคนไป
เออ
แฟนมักทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติ
เรื่องของผัวเมีย
เออเราก็เลยเงียบกันไง
เวลาต้องงบสึกเถอะ
ต้องไป
คือว่าเราสงบศึกเถอะ
ว่าเราไม่ต้องพูดแล้วแหละยิ่งพูดไปแม่งเขาแม่งยิ่งทำให้เราแบบนั่นแหละ
รักกันมาก
ดูรักกัน
ดูทุเรศยิ่งขึ้น
ก็นี่ไงไม่ได้ดีอึดอย่างไอรอนแมนไง
พี่อันนั้นเกเรเกิน
เอ้าป่ามาด้วยสวัสดีครับป่า
เฮ้ยขอลบเดียว
มันคือตรงไหนวะพี่เขาอยู่ไหนวะ
ที่ตุด
ถ่ายรูปเดียวอยู่
โมไงให้ตูดเด้ง
โคตรเท่เลย
ปุดเด้งเด้งว่าตัว
ๆกูโมยังไงอะใครสอนหน่อยเด้
ขยายตูดได้ใหญ่ขึ้น
ป๊อปปี้
เออตุดตุดงอนนะตุดงอนนะ
ใครกดอ่ะ
ใครกดกดผม
ไม่มีอะไรอวดอาวุธเฉย
มุมไหนพี่มุมหลังไหมมุมหลัง
ใครอะไรนะ
ๆต้องหันหน้ามาป่ะว่าถ่ายหลัง
ใช่ใช่พี่หันหน้ามาได้พี่หันหน้ามาให้หน่อย
ก็ตูดเป็นงอนใคร
พูดเหรอ
อะไรวะนะ
เฮ้ยพี่อะไรของพี่วะไม่เข้าใจ
โอ้ตอนนี้กำลังแบบ
ไปกดใครมา
เป็น
อ๋อ
เป็น
ตูดงอนนะ
เป็นไอเป็นเป็นไอ
เออ เออ
เป็นดาวตกเลยกำลังสวยเลย
พอเลยเลย
ไปไหน
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนกัน
เป็นว่าเรา
เอ้ยที่ฝั่งนี้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้
ข้างบนบนหัวบนหัวสูงกว่าเมื่อกี้
แล้วก็
ไม่นะทำไมทุกคนมาหมด
กูบอกว่ารูปเดียว
ขึ้นไปอ๋อตรงนี้
ปาเมาส์ใส่เลยเนี่ย
ก็รูปเดียวเหมือนกัน
โอ้โห
ไม่ไม่กาวไม่กาว
background ไง
ที่เหลือ background เหรอที่เหลือ background
โอ้โหขึ้นมาทั้งกิวเลยแม่ง
ปัน background ให้
รูปเดียวที่ไม่เดียว
อะไรนะมิก
อืม
โอ้โหเดินเข้ามา
ได้รูปเดียวอ่ะ
ยังเดินเข้ามาอีก
รูปเดียวขอรูปเดียวด้วยอยากได้รูปเดียว
สแป๊บไม่ใช่รูปเดียวแล้วสแป๊บอยากใส่เดี่ยวกันทุกคนเนี่ยตอนเนี้ย
ควยไรโยม
ไม่ได้ถ่าย
แบ่งระหว่างสองพวก
ก็ก็ก็เปิดประตู
เอ้าล่วงโอ้โหว้าว
อ่ะต่อยต่อยต่อย
โอเคไหนนี่กูไม่ล่วง
คือใส่ละใส่ละ
เอาพี่หันหน้ามาทางนี้เลยก็ได้มาหันหน้ามาทางกล้อง
ไหนๆกูไม่ได้เดี่ยวแล้วแหละ
ต้องพู
เมื่อไหร่จะพูดอ่ะถ้าเดี๋ยวแล้ว
ฟันว่ะ
เดี๋ยวไมโครโฟนไงต้องพูดไง
อะไรวะนะ
ตัวติดสกินเอาไปรูปเดียว
อย่างนี้
หนึ่งอ่ะ
จบ
เดี๋ยวป๋าทางครับป๋ามาอยู่
กูต้องเอาไอ้ฉากเนี่ยเป็นเบื้องหลังอะ
นี่เป็นไงโคตรเท่
เห็นไหม
ดูน้ำด้วย
ตัวรู้รูปเดียวใช่ไหม
รูปเดียวรูปเดียว
มันไม่เดี่ยวแล้วอะ
พื้นหลังหมด ทุกคนมีพื้นหลังหมดพี่
มี
คิดซะว่าทุกคนมีพื้นหลัง
เห็นใครแอบไหมเจ้าคน
ทำไมป๋าแกไปโผล่ตรงนั้นวะ
แอบอยู่มุมเดียวด้วยนะ
อย่างหลอน
เต็มเลยคราวนี้
ป๋า
แอบอยู่มุมเดียว
ป๋าโดน motion blur บังไปแล้ว
โอ้ฉันเมิน
มาทองก็ไม่ได้
แน่มุดป้ายด้วย แน่
ยังมียังมีเฟรมโผล่ออกมาหน่อย
แต่ธรรมะสังไม่มีเลยเอาเต็มเต็มหน้าเลย
เต็มเลยแหกขาได้แหกไปแล้ว
เอาให้เห็นปลาด้วยเห็นปลาด้วย
เฮ้ยไปปีนตรงประตูดีกว่าอุ้ย
ปีนปีนบนปีนบนประตูนะ
เออ
บัง
ปีนประตูอะเออไปเกาะประตูอะดู
ประตูบังป่ามิดแล้วพี่ปะ
อะไรสัมปสามิตอะ
อ่ะปิดก่อนอ่ะเปิดใหม่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนถือป้ายบังป่าหมดเลยยืนถือป้ายขยับเข้ามาในในหน่อยครับ ขยับมาซ้าย
ถ้าเราปีนลองปีนเออลองลอยลอยลอยขึ้นประตูดิลอยขึ้นบนประตูได้ไหม
เมย์
ทะลุ
ขยับอีกเมย์ขยับอีกเมย์ขยับเข้าอีกเลยครับ
มาเป็น
เออนั่นแหละตรงนั้นเลย
พอดีเป๊ะเลย
แต่ตรงนี้พอดีเป๊ะแต่ติดอย่างเดียวคือ
เฟรม
ไม่ถ่ายขึ้นไม่ขึ้น
ไม่พอ
รูปถ่ายขึ้นไม่ได้
ข้างนี้มันใช้นี่ได้นี่หว่า
ขยับขยับมาหน้าประตูก็ได้ขยับมาหน้าประตูแล้วก็ลอยดูเป็นผีดู หน้าประตูทางนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนะเอ้ยได้ไหมอีกทางทางนู้นดีกว่าทางขวา
ทางนี้ก็ได้
ดีเซประตูโอเคแล้วก็ลอยดู
โอเค
เล่น
ไม่ต้องลอยก็ได้
นะเนี่ย
ยืนเฉยๆก็ได้
โอเคยังครับผมจะได้ถ่าย
รู้สึกทำไมเหมือนว่า
สาม สอง
โอ้ยเย่สวยอยู่สวยอยู่